สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมาเปิดถุง Shopping จากช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ แต่ก่อนที่เบสจะไปเปิดถุง Shopping ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยเบสจะขอชี้แจงอะไรนิดนึงนะคะเกี่ยวกับการอัพคลิปของเบสตอนนี้เนี่ยเบสได้เวลาแน่นอนและมั่นคงแล้วนะคะกับการอัปเดตว่าเบสจะมาอัพคลิปในวันไหนบ้างนะก็เบสจะอัพคลิปทุกวันเลยนะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาที่อัพลงเนี่ยก็คือจะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4:30 นและวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9:00 นนั่นเองค่ะก็ติดตามกันได้เลยนะคะเบสก็จะอัพเป็นเวลาแบบนี้ทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งรอว่าเมื่อไหร่พี่เบสจะอัพคลิปนะคะจะมาอัพให้เป็นเวลาแน่นอนทีนี้เนี่ยจะมีกรณีที่เบสจะอัพมากกว่า1คลิปต่อวันนะคะมากกว่า1คลิปต่อวันหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเบสอัพทีเรา9โมงแล้วแบบรู้สึกว่าอยากอัพคลิปเพิ่มอีกอันหนึ่งเพื่อเป็นการอัปเดตนะคะเบสจะไปอัพในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เวลา6โมงเย็นนะคะก็คือเสาร์อาทิตย์จะเป็น9โมงเช้ากับ6โมงเย็นส่วนวันธรรมดาถ้ามีการอัพมากกว่า1คลิปเนี่ยเบสจะไปอัพเวลา2ทุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบสจะสรุปประมาณนี้แล้วกันนะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เบสจะอัพคลิปโดยปกติเวลา 4:30 นของทุกวันนะคะส่วนถ้าหากว่ามีคลิปเพิ่มเติมจะมาอัพทาง2ทุ่มนะทางช่องนี้เวลา2ทุ่มนะคะส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะอัพปกติคือเวลา9โมงเช้าแล้วก็จะมาอัพเพิ่มเติมถ้าหากว่ามีมากกว่า1คลิปในเวลา6โมงเย็นนั่นเองค่ะก็จะได้ติดตามกันไม่ต้องแบบมานั่งรอว่าเมื่อไหร่พี่เบสจะอัพคลิปนะคะทีนี้เนี่ยจะมีกรณีที่เบสแบบไม่สามารถทำคลิปได้ทุกวันอย่างเช่นจะติดช่วงสอบติดธุระต้องออกไปข้างนอกไม่สามารถอัดคลิปเพิ่มได้อะไรแบบนี้หรือว่าไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะเบสก็จะทำการโพสต์ลง Facebook Fanpage นะคะว่าวันนี้วันนี้วันนี้เนี่ยงดอัพคลิปละกันนะก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook Fanpage ที่เบสเบส Channel นะคะ ทุกคนสังเกตความเปลี่ยนแปลงข้างหลังเบสไหมคะก็ผนังของเบสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะจากที่เป็น Sanrio เป็นแถวเดียวข้างล่างนะคะตอนนี้เนี่ยก็ข้างบนจะมีลายเป็น Littletwinstars แล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามารอติดตามคลิปในวันเสาร์9โมงเช้านะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูถุง Shopping ที่เบสช็อปมากันเลยนะคะถุง Shopping ที่เบส Shopping มาก็จะเป็นถุงนี้ที่เราคุ้นเคยนะคะจากช็อป Sanrio มาอีกแล้วนะคะวันนี้มาแบบกลางๆเป็นถุงช็อประดับกลางนะคะทีนี้เนี่ยปกติแล้วเวลาที่เบสเปิดถุง Shopping เบสจะไม่เคยบอกราคารวมลงในคลิปเลยแต่ว่ามีน้องคอมเมนต์กันมาเยอะแบบสอบถามว่าทั้งหมดที่เบสซื้อมาเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็ รอบนี้เนี่ยเบสซื้อมาทั้งหมด 1,030 บาทค่ะ นี่ตัวนี้นะคะตอนนี้เนี่ย Sanrio ไม่ได้ลดราคานะคะไม่มีราคาแบบลด 20% 30% แล้วก็ต้องซื้อราคาเต็มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงสำหรับสาวกของ Sanrio ถ้าอยากจะอัปเดตแบบของมาใหม่อะไรแบบนี้ก็ต้องทำใจซื้อเต็มราคานะคะแต่ว่าถ้าหากว่ารู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้รอเซลล์ดีกว่าก็รอไปสักพักดีกว่าเนาะก็ของที่เบสซื้อมามีอะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้ายเซลล์นะคะแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้ลดจากป้ายอ่ะมันเป็นป้ายเซลล์อยู่แล้วนะชิ้นแรกที่เบสซื้อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นกระดาษโน้ตนะคะ Littletwinstars ตัวนี้ในเบสซื้อมาในราคาเซลล์129 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Paper Tape กุเรธามะนี้ราคาที่เบสซื้อมาคือ150 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเทปเหมือนกัน คือช่วงนี้เบสซื้อเทปบ่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบต้องทำสรุปสอบด้วย แล้วก็ตกแต่งตารางอ่านหนังสือทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย ก็เลยแบบว่าจำเป็นต้องซื้อพวก paper tape เยอะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นลาย Littletwinstars นะ มันจะมี 2 ม้วนในอันเดียวค่ะ เดี๋ยวมารีวิวแยกให้ละกันเนาะ ราคาที่เบสซื้อมาคือราคาเซลล์เหมือนกันค่ะ 139 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นตัว Post-it Kitty ค่ะ Post-it Kitty ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคา 79 บาท นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นตัวกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น Post-it หรือเปล่า ตัวนี้เป็นลาย Littletwinstars นะ เบสซื้อมาในราคา 59 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับกระดาษโน้ต Littletwinstars นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มี 6 ลายใน 1 อัน ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคา 150 บาท ตัวนี้จะเป็น Post-it นะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวกระดาษโน้ตคอลเลกชันใหม่อีก 3 ลายที่เบสยังไม่มีนะคะ เป็น 3 ตัวนี้ ก็เบสซื้อมาในราคา 99 บาทนะคะ มีลายอะไรบ้าง มีลาย Hellokitty ค่ะ มีลายชินนามอน แล้วก็จะมีลายแบดแบดมารุนะคะ ต่อไปค่ะเหลืออีก 2 ชิ้นค่ะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็น เหมือนกับ Post-it อันเล็กนะคะ เป็นลาย Mymelody เบสซื้อมาในราคาเซลล์ 59 บาทค่ะ และอันสุดท้ายนะคะเป็น Post-it เหมือนกันนะคะ เบสซื้อมาในราคา 150 บาท เป็นลาย Mymelody นะ ก็ของที่เบสซื้อมาในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกของสำหรับทำสรุปสอบทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะไปช็อปอีกทีในช่วงปลายเดือนนะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ